ที่ผู้นำกองทัพอิสราเอลได้มีการออกมาประกาศค่ะว่าเตรียมความพร้อมในการที่จะส่งทหารเข้าไปยังพื้นที่ของประเทศเลบานอน เพื่อที่จะโจมตีกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะคะล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ค่ะออกมาบอกว่าพร้อมที่จะโจมตีในทุกๆพื้นที่ของประเทศอิสราเอลเลยค่ะถ้าทั้งสองฝ่ายนั้นยกระดับกลายเป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบนอกจากนี้ก็ยังเตือนไปที่ไซปรัสด้วยนะคะว่าถ้าหากให้ทางอิสราเอลนั้นใช้เป็นพื้นที่ในการใช้ฐานกองทัพอากาศก็จะโจมตีไปที่ไซปรัสเช่นเดียวกันค่ะนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่หลายคนก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะทางด้านนายไซเอดฮัสซัน นาลาลาซึ่งเป็นเลขาธิการกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ระบุค่ะบอกว่าหากสงครามนั้นขยายวงกว้างและข้ามเข้าสู่พรมแดนเลบานอนแนวร่วมในสังกัดก็พร้อมที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่และจะไม่มีพื้นที่ส่วนใดในอิสราเอลที่ปลอดภัยจากขีปนาวุธแล้วก็โดรนจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่ฮิซบอลเลาะห์นั้นจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินข้ามพรมแดนเข้าสู่พื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลรวมไปถึงเปิดฉากปฏิบัติการสู้รบในทะเลโดยทางด้านนายนาลาลาก็ยืนยันค่ะว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นมียุทโธปกรณ์ชุดใหม่สำหรับการสู้รบรวมไปถึงโดรนจำนวนมากที่ผลิตขึ้นมาเองขณะเดียวกันก็ยังเตือนไปที่ไซปรัสด้วยนะคะว่าถ้าหากอนุญาตให้ทางอิสราเอลใช้เป็นฐานทัพอากาศและสนามบินต่างๆเพื่อที่จะโจมตีเลบานอนก็จะเท่ากับว่าเป็นการเข้าร่วมสงครามด้วยซึ่งแน่นอนว่าจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เช่นเดียวกันค่ะ โดยผู้นำฮิซบอลเลาะห์ก็อ้างว่าณขณะนี้กองทัพอิสราเอลกำลังทำการซ้อมรบในพื้นที่ของไซปรัสซึ่งก็มีลักษณะภูมิประเทศที่มีความคล้ายคลึงกับทางตอนใต้ของเลบานอนส่วนสถานการณ์การสู้รบในฉนวนกาซากองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีภาคพื้นดินและทางอากาศในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของเมืองราฟาโดยทีมแพทย์ของปาเลสไตน์ออกมาเปิดเผยว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะได้ส่งผลกระทบทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตอีก 9 คนทางด้านข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR ออกมาเตือนเลยค่ะว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในฉนวนกาซาอาจจะเป็นการละเมิดหลักการพื้นฐานของกฎหมายสงครามครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะขณะที่หน่วยงานของสหประชาชาติและจากทางปาเลสไตน์เองก็ออกมาเปิดเผยบอกว่ายังคงมีผู้คนที่อยู่ในเมืองราฟาขณะนี้จำนวนไม่ถึง 100,000 คนแล้วจากเดิมที่เคยเป็นที่พักพิงสุดท้ายของชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นมากกว่า 2 ล้านคนค่ะ